สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีสิงห์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จานีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อพรที่คุณขอไว้นะคะ จะสมหวังหรือเปล่า จะประสบความสำเร็จไหมในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่านีน่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สิงห์ผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือว่า นีน่าไม่ได้รับแค่คิวดูดวงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็นีน่ายังมีอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือเอ่อทำหนังสือนะคะ ทำหนังสือ Audio-Book นะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ แปด เคล็ดลับนะคะ ขายทรัพย์ขายที่ดินยังไงนะคะ ด้วยการไหว้เจ้าที่ขายยังไงให้ได้ผลลัพธ์ ขายยังไงให้คือให้ขายออก บางคนก็คือติดป้ายประกาศมา สอง ปี สาม ปีแล้วยังขายไม่ออก ลองไปอ่านเคล็ดลับนี้ดูนะคะ เป็นหนังสือที่เป็นคำบรรยายเกี่ยวเกี่ยวกับเสียงคำบรรยายนะคะ มีเสียงคำบรรยายนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อเป็นที่ปรึกษานะคะ คดีปกครองนะคะ เอ่อกับทีมงานนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะ ขอคำปรึกษานะคะ คดีปกครองก็สามารถทักมาได้ที่ แอดนีน่าลอนะคะ อ่ะ โอเค ประชาสัมพันธ์อยู่สองเรื่องนะคะ นีน่าขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ สิงห์นะคะ สิงห์ อ่า พรที่คุณขอหรือว่าใครที่กำลังเตรียมตัวจะไปขอพรในเดือนพฤศจิกายน หรือว่าใครที่ไปขอพรเอาไว้แล้ว แล้วก็อาจจะรอผลว่า เอ๊ะ เดือนเนี้ยจะได้หรือเปล่านะคะ อ่า มีบางท่านนะคะ ไปขอพรหรือว่า ยังไม่รู้จะไปขอองค์ไหน ลองฟังนะคะ ลองฟังองค์นี้ดูนะคะ ไปขอพรหลวงปู่ทวดนะคะ มีบางท่านจะไปขอหลวงปู่ทวดเนาะหรือบางท่านขอหลวงพรหลวงปู่ดูนะคะ ขอพรพระอาจารย์วิชัยเขมิโยนะคะ ขอพรหลวงปู่ลาเขมปะโตนะคะ ขอพรครูบาศรีวิชัยที่จังหวัดลำพูนนะคะ ลองไปเซิร์ชประวัติของท่านดูนะคะ แล้วก็มีบางท่านนะคะ ก็ อาจจะไปขอพรพ่อปู่พญานาค ก็คือองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะคะ ลองไปขอท่านนะคะ อ่ะ ท่านอยากจะพูดถึงพวกคุณว่ายังไงนะคะ พรที่คุณไปขอเอาไว้ ท่านบอกว่าการที่คุณนะคะ ยกมือไหว้พระขอพรทุกๆวัน หรือไหว้พระทุกๆวัน ให้ข้อพิสูจน์ในในตัวของคุณอยู่มากมายว่า เอ้ย อันนี้เกิดขึ้นจริงนะ อันนี้เป็นจริงนะ อันนี้ได้เร็วจังเลยนะ อ่า อันนี้คือข้อพิสูจน์ว่าคุณได้จริงๆ ทุกๆครั้งหรือทุกๆวันพระนะคะ ก็คือท่านจะคอยส่งทูตสวรรค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณทุกครั้ง นี่น่ารู้สึกว่าพรที่คุณขอคุณได้ทุกครั้งอ่ะ อ่า นะคะ แล้วก็ ท่านบอกคุณว่า ขอให้คุณมีสติ จะทำอะไรก็ตามในแต่ละช่วงเวลาหรือในวันนั้นๆน่ะ หรือช่วงเวลานั้นๆก็ตามขอให้คุณมีสติให้มากๆ สิ่งที่คุณยืนหยัดเอาไว้ว่าคุณจะทำเพื่อ ทุกคนบนโลกใบนี้ อืม ก็ขอให้คุณจงยืนหยัดในสิ่งที่คุณจะทำ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็คุณมีทางเลือก ขอให้คุณจงเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ อ่ะ ฝากบอกถึงใครอยู่นะคะ ที่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า ราศีสิงห์นะ ใครไปขอพรเรื่องอะไรเอาไว้จะสมหวังหรือเปล่า เออนี่น่าจะพูดไปตามที่ที่เห็นนะคะ ก็คือไพ่ชุดนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี่น่าขอดูอีกซิว่ามีใครไปขอเทพองค์ไหนบ้างเพิ่มเติมไหม อืม บางท่านไปขอพรพระแม่กวนอิมด้วย ขอพรพระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่กาลี พระแม่ทุรคา พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพอ่ะ พระแม่ธรณี ประมาณนี้นะคะ อ่า ที่ ที่เห็นอยู่ แล้วก็มีบางท่านขอพรองค์พระยาครุฑด้วยนะคะ ดูเหมือนมีเรื่องให้เศร้าๆนะ นี่น่าเห็นเป็นภาพบางท่านเนี่ยก็คือมีความเศร้า มีความทุกข์ มีความหม่นหมองใจใน ในจิตในใจ มีบางท่านน่ะ เอ่อ เขาเรียกว่านะ โดนของคุณไสยมนต์ดำ ตอนนี้เห็นคุณไสยมนต์ดำอยู่ในตัวของใครสักคนหนึ่งนี่แหละค่ะ นะ แล้วก็คุณอาจจะไปขอพรให้ หรือทำพิธีให้สิ่งนั้นน่ะออกจากตัวของคุณ อ่า ออกจากตัวของคุณ มันออกหรือยัง หืม เดี๋ยวนะ ไพ่เดส นั่นหมายความว่ายังอยู่กับคุณอยู่ พรที่คุณขอ นั่น พรที่คุณขออ่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันยังอยู่นะคะ แต่ท่านช่วยไหม ท่านช่วยคุณนะ ท่านช่วยคุณ ติด ติดอย่างเดียวก็คือ ขอให้ถูกวิธี หรือทำให้ถูกวิธี แล้ว แล้วคุณไสยนั้นน่ะ มันจะออกจากตัวคุณได้ คือบางท่านน่ะ เหตุที่มันยังไม่ออกไปอ่ะ คือบาง บางครั้งน่ะ ทำผิดวิธี หรือวิธีที่เขาให้มาน่ะถูกต้องแล้ว แต่เราทำไม่ถูกต้อง อ่า อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็มีใครในที่นี้กำลังรู้สึกว่าตัวเองเหมือนคนเร่ร่อนไหม เหมือนไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนอะ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของงาน ในเรื่องการหางานอะไรประมาณนี้ อืม ความ ความหงุดหงิด ความเบื่อหน่าย เหมือนจับต้นชนปลายไม่ได้ ว่าจะเอาอะไรก่อนดีอะไรประมาณเนี้ย มันลักษณะเหมือนคน คนที่ไร้ทิศทางอะ ไร้ทิศทาง แล้วก็ดูเหมือนแบบ เหมือนคนเร่ร่อน เช่น ตกงาน ไม่มีงาน เหมือนคนที่ไม่มีบ้านอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นอยู่ตอนเนี้ย สิ่งที่คุณขอเอาไว้ในใจจะเป็นจริงไหม อืม สองดาบยังค่ะ ยังไม่เกิดขึ้น พรที่คุณขอเอาไว้นะคะ อ่ะ แล้วก็มีบางท่านนะคะ ขอพรข่าวดีเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ ข่าวดีของคุณคือคุณขอเรื่องอะไร ขอเรื่องงาน ขอเรื่องงานด้วย บางคนขอเรื่องงาน ขอเรื่องธุรกิจ บางคนขอเรื่องธุรกิจ อืม บางคนขอเรื่องโชคลาภ อ่า นะคะ พรที่คุณขอคุณจะได้ ใครที่ขอเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจให้เติบโต หรือเรื่องของโชคลาภคุณจะได้ตามนั้นนะคะ อืม ใครที่ขอประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็มีบางท่านนะคะ ประสบ อ่า ปัญหา เช่นอาจจะหมายถึงรถล้ม รถเฉี่ยว รถชน รถพัง รถเสีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ย เออ แล้วก็กำลังคิดว่าขอให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ จบด้วยดี บางคนนะ บางคนอาจจะมีการในเรื่องของการฟ้องอะไรประมาณนี้อยู่ ขอให้จบไปได้ด้วยดี จบได้ดีไหม ยัง ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านเรื่องราวนี้ คุณยังต้องสู้ต่อนะคะ คุณยังต้องเจอปัญหาอีก คือนี่น่ารู้สึกเป็นเหมือนภาพแบบว่า เอ่อ เหมือนมันเป็นอุบัติเหตุเล็กๆ แล้วมันมีการฟ้องกันค่าเสียหาย แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้ค่าเสียหายอะไรจากพวกนี้ไหม จากคนที่มาชนมาเฉี่ยวหรืออะไรก็ตาม อะไรพวกนี้ค่ะ จะ จะได้ไหม คือประเด็นก็คือบอกว่าคุณยังไม่ได้ คดีเนี้ยอาจจะแบบยืดยาวไปอยู่สักระยะหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วก็มีใครที่ขอเกี่ยวกับเรื่องของไอเดียในเรื่องของการทำงาน ขอให้คิดงานออก อืม อะไรประมาณนี้ สิบไม้เท้าขึ้นมา คุณจะมีไอเดียในเรื่องของการทำงาน คุณจะมีความคิดที่บรรเจิดมากๆ ความคิดของคุณมาอยู่ในสมองของคุณนะตอนนี้คือมันโลดแล่นมาก คุณจะได้พรในสิ่งนั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีก มีบางท่านกำลังเตรียมตัวทำอะไรสักอย่างหนึ่ง วางแผนโปรเจกต์ อ่า วางแผนโปรเจกต์เหมือนเดิมนะ โปรเจกต์ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเดี๋ยวนะ ลิ้นพันกัน ในเรื่องของการทำงาน ขยับขยายกิจการ เอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปต่อยอด แล้วก็รอดูว่า เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่สิ่งที่คุณรอคอย มันจะสิ้นสุดลงสักที เมื่อไหร่คุณจะมีความสุขกับโปรเจกต์นั้นสักที พอที่คุณขอเอาไว้คุณจะสมหวัง สิ่งที่คุณเตรียมตัวเอาไว้มาตลอดทั้งชีวิตคุณจะสมหวังนะคะ แล้วก็มีใครที่ขอเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานไหม อย่างเช่น วางแผนกับแฟน กับคนรักนะคะ เอ่อ หรืออยากให้แฟนขอแต่งงาน อ่า วางแผนกับแฟนเนาะ หรืออยากจะให้แฟนขอแต่งงาน หรือบางท่านจัดเตรียมงานอยู่ อยากให้งานราบรื่น อ่า จะเป็นไปตามที่คุณขอไหม เป็นไปตามที่คุณขอนะคะ ถ้าคุณบอกว่าอยากให้แฟนขอแต่งงาน เขาก็จะขอ หรือ เอ่อ กำลังเตรียมแผนในเรื่องของการแต่งงาน คุณก็จะได้ตามนั้นนะคะ งานก็จะราบรื่นด้วย อ่า แล้วก็มีใครที่ขอ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งของที่มันหายไป เหมือนถูก โจรขโมยไป ของบางอย่าง เป็นของชิ้นใหญ่มีค่านู่นนี่นั่นนะคะ ของชิ้นนี้มันหายไป คุณอยากจะให้มันกลับคืนมา มันจะมีโอกาสกลับคืนมาไหมนะคะ พรที่คุณขอเอาไว้ อืม มันจะกลับคืนมาหาคุณ แต่คุณต้องใช้ระยะเวลา หลายวันหรือหลายเดือนหรือหลายสัปดาห์นะคะ กว่าที่สิ่งของจะกลับมาหาคุณนะคะ แต่มันจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน นะคะ แล้วก็มีใครขอเกี่ยวกับเรื่องของการอยากให้ตัวเองนั่งสมาธิได้ ได้แบบนานๆกว่านี้หน่อยไหม อะไรประมาณนี้ บางคนแบบสมาธิสั้น อยากนั่งสมาธิให้ได้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีขึ้นไปแบบเนี้ย จะทำได้ไหม คุณมีโอกาสที่จะทำได้นะคะ อืม แล้วก็มีใครขอ ในเรื่องของการทำงาน ปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งระดับเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญนะ ระดับเชี่ยวชาญที่แบบสูงขึ้นอะไรประมาณนี้ มีใครขอประมาณนี้ไหม พรที่คุณขอนะคะ คุณจะได้ตามที่คุณขอนะ หนึ่งเหรียญ คุณจะได้พรตามนั้นนะคะ อ่ะ โอเค และมีใครขอเรื่องอะไรอีก เดี๋ยวนะ The Hermit ขอเรื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ขอเรื่องอะไร คือ การอยู่คนเดียว หมายถึงการอยู่คนเดียวนะ มีบางท่านน่ะ รู้สึกว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคมาเยอะมาก พยายามหาทางออก ตอนนี้บอกตัวเองว่าฉันอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ ไม่ยุ่ง ไม่วุ่นวายอะไรกับใคร พอเนี้ยที่ฉันขอจะเป็นไปได้ไหมนะคะ เป็นไปได้ แต่มันก็ เขาเรียกว่านะ มันก็ยังไม่แคล้วที่จะมีคนเอาปัญหาเดือดร้อนใจมาให้คุณเหมือนเดิม ต่อให้คุณอยากจะอยู่คนเดียวก็ตามนะคะ อ่ะ เป็นไปตามที่ขอ แต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และมีใครขอพรเรื่องอะไรอีก อืม เรื่องของความรัก มือที่สาม เรื่องของความรักมือที่สาม มีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้น คุณอาจจะขอในใจอะไรบางอย่าง เช่น ขอให้มือที่สามนั่นน่ะหลุดออกไปจากชีวิตฉัน หรือฉันหลุดออกไปจากวงจรคนสองคนนี้ อ่ะ ขอประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ใครที่ขอประมาณนี้จะได้ตามที่ขอไหม ยังเลย ยังวุ่นวายอยู่ ยังอีลุงตุงนาง ยังตีกันแบบยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงอยู่นะ ยังพัวพันอยู่นะ พรที่คุณขอนี้นะคะ แล้วก็มีใครขอเรื่องอะไรอีก อืม เรื่องของเพื่อน เพื่อนสนิท มิตรสหาย เธอนะ มีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้น ไม่เข้าใจกับเพื่อน ไม่เข้าใจกันกับเพื่อน ทะเลาะกัน อ่า ในเรื่องของการทำงานนี่แหละ ถ้าคุณอยากจะขอว่าขอให้กลับมาคืนดีเป็นเพื่อนกัน มีโอกาสเป็นไปได้ไหม ยัง ยังไม่คืนดีนะคะ สี่ถ้วยยังไม่คืนดี ยังไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันในฐานะเป็นเพื่อนอีก อืม เพราะนี่น่ารู้สึกว่าก็น่าจะทะเลาะกันหนักอยู่นะ เออ นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็ไม่ว่าคุณจะขอพรอะไรก็ตามที่น่าพูดมานะ ก็ขอให้คุณสมหวังทุกๆท่าน แล้วก็ที่สำคัญก็คือการขอพรเนี่ยต้องห้าม ต้องห้ามอย่างเดียวก็คืออย่าเกินบุญของตัวเองนะคะ เมื่อที่คุณขอแล้วคุณไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณขอเกินบุญของคุณนั่นเองเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็จงสุจริตสุจริตในหน้าที่ของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ